มาเร็วบอสมาเร็วรออยู่เนี่ยมา โอ้ยมาแล้วมาแล้วเทสลามาแล้ว มาดิเจอไม้กางเขนหน่อยมา ได้มาแล้ว2อันเดี๋ยวเจอไม้กางเขนทั้งเซิร์ฟ vs บอสเทสลาจะเป็นยังไง อ๋อ save เหรอเออลืมพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่หาป้ายก่อนทั้งนั้น 1 2เอา2 3 4 5อะไรเนี่ย2 3 4 5 <laughs> อูอีอาอีอูอีอาอี <laughs> เจอหมู่บ้านอีกแล้วได้เวลาลงไปล่าไม้กางเขน go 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 หนึ่ง บทนี้เราได้มา2นะครับบทนี้ไป ทุ่ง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 เซฮุล่ะ เดี๋ยวพี่เสกบอสก่อนทุ่ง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 เซฮุล่ะ เอาสมองกับแขนมาใส่ เสกบอสเสร็จแล้วก็จะไม้กางเขนไปตบมันรอบเนี้ย เอาดิเอาดิ เฮ้ย เฮ้ย เอานึกว่าจะขึ้นสวรรค์ไปแล้ว <laughs> 1 2เฮ้ยมีเงินแดงแค่3เองเหรอ มีแค่3เองครับเงินแดงน้อยมาก เพิ่งได้ไม้กางเขน5อันเองเนี่ย พี่เจอหมู่บ้านวะ ทุ่ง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 เจอฮุระ เก็บไม้กางเขนก่อนครับไม้กางเขนไม้กางเขน บทนี้มีกี่อันบทเนี้ย1ชิ้น อย่าบอกนะว่ามีแค่อันเดียวเองบทเนี้ย โอ้ไม่นะ บทนี้มีแค่อันเดียวเอง ทุ่ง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 เจหุระ ไม้กางเขนอีกหนึ่ง สวยครับ ตอนนี้เราเดินทางมา 38,000 แล้วครับ เดี๋ยวพี่จัดของก่อนแป๊บนึง น่าจะได้ไฟใหญ่ตาเนี้ย รุ่ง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  สหุระสหุระทุ่งทุ่งทุ่ง เอ้า ทำไมไม่มีหมาป่าเลยในเมืองฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกับปราสาทเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่มีแวมไพร์ไม่มีอะไรออกมาเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย เอ้า อย่างนี้ก็ปราสาทฟรีอะดิ หวานเจี๊ยบ ตอนนี้เราได้ไม้กางเขนมา1 2 3 4 5 6ทรุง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 ซาฮุระ ยิงแป๊บเดียวหมดเลยไม้กางเขน ไม้กางเขนมีแค่อันเดียวเองเหรอ โบสถ์นี้มีอันเดียวอีกแล้ว โอ้น้อยมาก ได้มาอีกหนึ่งโอเคตอนนี้เรามีไม้กางเขน7อันแล้วนะครับ แรงแทงแทงแรงแทงแทง เอ้า ทำไม ไม่มีอะไรออกมาเลย เดี๋ยวก่อน กองโจรไปไหนหมดเนี่ย ไม่ใช่ละพี่วันแปลกๆละ เอ้า กุญแจหายระเบิดได้ไหมเดี๋ยวพี่ลองระเบิดคลังโจรดูดิจะได้ไหมระเบิดทิ้งเลย ไดนาไมต์จะใช้กับประตูโจรได้ไหมมาดูกัน ได้ไหม เฮ้ย นั่นไง หมู่บ้านไปเก็บไม้กางเขนต่อ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวมึงตุยแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมึงจะตามมาทำไมเนี่ยเฮ้ย แม่ง วิญญาณซอมบี้ แล้วจะตามมาทำไมเนี่ยจะเก็บไม้กางเขนไม่ได้เนี่ย ถอยไป เอ้า พี่ต้องเก็บไม้กางเขนห่างๆหน่อย ไม้กางเขนไม้กางเขนอยู่ไหน อ๋อเจอหนึ่ง มีแค่หนึ่งอีกแล้วโบสถ์เนี่ย เอาแล้วมึงตามมาทำไมเนี่ย มึงจะเอายังไง ล่อนมาใส่กำแพงบ้านก่อน ออกหน้าต่างแม่งเลย ขอไม้กางเขนอีกสัก 2-3 อันได้ไหม กลัวบอสไม่ตุยอะแค่เนี้ย มา มีอะไรจะบอกด้วยแหละ มีอะไรจะประกาศ มานี่มารวม มานี่มา รวมกันดิ มีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอกมา มานี่มามานี่มา หมดยัง รวมขอทีเดียวขอทีเดียว มานี่มา มาครับมา ผู้ใหญ่บ้านมีอะไรจะบอกทีเดียวทีเดียวขอทีเดียว ไอ้ยัง สวย ไอ้ยัง เฮ้ยไม้กางเขนอย่าเหยียบนะอุ้ยซอมบี้เกือบเหยียบไม้กางเขนพี่แล้ว ครับนี่ไง หนึ่งอัน เฮ้ยรอบนี้ได้สอง บทนี้ถือว่าดวงดีอยู่
1 hour later.
ไม้กางเขนพี่เตรียมไว้10 อันนะครับในกระเป๋าพี่สอยพวกข้างบนก่อนสอยข้างล่างต่อโอเค ดึงคันโยกได้ Let's go พร้อมลุยกับบอสแล้ว มา พร้อมจบพร้อมจบมาเลยไอเทสลา ไม้กางเขน10 อันพร้อมใส่เจ้าแล้ว บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน มาเร็วบอสมาเร็วรออยู่เนี่ยมา โอ้ยมาแล้วมาแล้วเทสลามาแล้ว มา มาดิเจอไม้กางเขนหน่อยมา ไปยัง ไม่ตุย เกือบตุยครับ โอ้ ไม้กางเขน10 อันเอาเทสลาไม่ลงนะ โอเคชุบแล้วชุบแล้ว ถ้าพี่เอาบอสเทสลาไปทิ้งลงน้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูดิ สงสัยมากเลย มันจะเป็นยังไง เอ้า มันก็จะเด้งกลับขึ้นมานะครับ ไอ้กาย ได้เลยเราอุตส่าห์แบกจนจบเกมดูมันทำพี่ เองเจอพี่แน่ไอ้กาย